สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม เอาคลิปนี้มาแล้วครับพี่น้องเนาะ เลขมีที่มาแม่สายพิณครับผมครับ เป็นงวดที่สองนะครับผมงวดว่างหัน ที่นำเสนอไปครับพี่น้องเนาะเลขของแม่ เป็นเลขมีที่มาครับผมวิ่งบน หกตัวเดียวครับผมเป็นเลขมีที่มาบนเพิ่นประกบให้หกเจ็ดเม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะเลขออกหกเก้า ครับ นี่แหละครับผม เลขมีที่มาแม่สายพิณได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับผม ครับเดี๋ยวงวดนี้ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นกับมีสายของเพิ่นด้วยกันครับผมแม่สายพิณครับ นี่แหละครับงวดว่างหัน พี่น้องซี่เขาคงจะเห็นครับ เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ เลขแม่สายพิณครับ เอา งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดมาแล้วครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขมีที่มาแม่สายพิณ เก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมครับไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยครับพี่น้องเนาะ เลขมีที่มาแม่สายพิณครับผม เก่ามาเชียร์สวัสดีแม่สายพิณครับผม
จ้ะ สวัสดีค่ะลูก
ครับแม่
ค่ะ
ครับ เอา มาแล้วครับผม
เอาเอาเลข เอองวดที่แล้วให้เก้าเนาะเอ้ยให้หกเนาะ
ใช่ครับแม่งวดที่แล้ว
เห็นเอฟ ซี คอมเมนต์ไปในคลิปของอาจารย์สายบุญแม่ก็เลยอดที่จะให้ต่อไม่ได้เรียกได้มาหลายวันแล้วค่ะ
ครับผม อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับ เลขมีที่มา
ค่ะ
ตัวเดียวมหันหกครับผม
ที่มันมาสิบเก้างวดแล้วนะงวดที่แล้วก็เข้า
ครับแม่
ยี่สิบยี่สิบงวดหกอะหกบน
ครับ
แล้วงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
งวดนี้งวดที่ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าลงคลิปไปงวดนี้เป็นงวดที่สองครับผม
ค่ะ อ่าลงคลิปที่นี่เป็นงวดที่สองค่ะ
ครับ ครับแม่
จ้ะเลขห้าลูกห้าบน
งวดนี้ได้ห้านะแม่เนาะ
ซ่าห้าบนลูก
วิ่งครับผมตัวเดียว
วิ่งตัวเดียวลูก
วิ่งบน ห้าครับ
ใช่เมื่อคืนแม่ฝันนะ เอาสักหน่อยไหม
ห้านี่เขาไม่ได้ประกบคู่ให้ใช่ไหมแม่
มีมีลูกมี มีห้าศูนย์
ครับผม สองตัวบน
แล้ว ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
กันศูนย์เก้าไปตัว
ศูนย์เก้า
สามตัวก็มีเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ครับผม
ค่ะ กับเจ็ดศูนย์เก้าลูก
เจ็ดศูนย์เก้า
อือฮึ
ครับผม
กันสามศูนย์เก้าตัว
สามศูนย์เก้า
ค่ะ หมดแล้วลูก
ครับ
มีอยู่คนหนึ่งเขาถามเลขฝันแม่ แต่ว่าแม่ให้ไม่เข้ามาหลายงวดแม่ก็เลยไม่อยากให้แต่เมื่อคืนมันฝัน ถึงคนพศสองห้าศูนย์เจ็ดสองคนเลย ในฝัน
โอ้ครับผม
เออก็อยากเผื่อมันจะมาศูนย์เจ็ดอะไรข้างบน
เลข
ชอบบน
เลขฝัน
อ่า แล้วก็มันก็ตรงกับเลข ที่แม่ให้เจ็ดศูนย์เก้าด้วยเออมันมีศูนย์เจ็ด
ครับผม สองห้าศูนย์เจ็ดนี่จะอายุเท่าไหร่นะแม่
อายุเท่าไหร่เดี๋ยว
ศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ด เอ๊ะอายุเท่าไหร่นะลืมคิดอายุ
หกสิบ
หกสิบ
ถึงหกสิบยัง
หกสิบเป๊ะไหม หกสิบเอ็ดหรือหกเอ้ยห้าสิบเก้าหรือหกสิบเนาะเดี๋ยวงงเบอร์เบอร์
หก หกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด ถ้าถ้าศูนย์แปดจะเป็นหกสิบ ศูนย์เจ็ดน่าจะเป็นหกสิบเอ็ดนะแม่
ใช่ไหม
ครับผม
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ดปี
เออแม่ก็ลืมคิดอายุเขา
โอ้มันออกไปเมื่อกี้นี่ครับ
ศูนย์เจ็ด อืม
หกสิบเอ็ดเอาอาจจะออกพศ
แต่แม่ชอบพศมากกว่า
ครับผม
<laughs> น่าจะมาพศโอเคแค่นั้นนะลูกนะ
ครับ เป็นเลขมีที่มาแถมเลขฝันด้วยครับผม
ก็ จ้าจ้าเผื่อมันเข้ามันไม่แน่เนาะเออมันได้เข้าหลายงวดแล้วอาจจะเข้าก็ได้วันนี้
แม่ชอบ ครับผม ครับ เลขฝันแม่ ส่วนเลขมีที่มาเนี่ยนะครับผมจริงๆก็เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะหาศูนย์เพราะว่า
จ้า อ่าฮะ
ศูนย์เก่านี่บดบดชนเลข
มาชน
ไม่ชนเลขมีที่มา ถ้าจะชนก็จะเป็น
อือฮึแต่อันนั้นคือตัวกันเฉยๆ
ครับผมเก้าศูนย์ห้า
จ้ะ
เม็ดเดียว
โอเค
นี่นะครับ
แม่กันให้เองอ่ะอันที่จริงเขาให้มาตัวเดียวคือห้า
<laughs> แม่กันเอง แม่กันเองเนี่ยผมก็ว่าอยู่
อยากให้อยากให้เผื่อมัน มาไงเพราะแม่
กันไว้ก่อนเนาะแม่เนาะเผื่อสลับไปนู่น
เออแม่ชอบอยู่ มันไม่แน่นะ
ครับ นี่นะครับ
แม่อาจจะกันเข้าก็ได้ไม่แน่ มันแล้วแต่
อาจจะมา สามตัวนี้ก็ได้นี่เก้าห้าศูนย์นี่
ดวง จ้ะ
ครับ
โอเค
นี่แหละครับเอา
เก้าห้าศูนย์สวยนะ
สวยแม่
เออจ้ะแค่นั้นนะลูกนะ
ครับ ก้าวมาเชียร์ก็จะรบกวนแม่เท่านี้เด้อครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณแม่สายพินสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมนี่คือ หมวดวังหันครับพี่น้องเนาะหมวดวังหันแม่ให้มากก็คือวิ่งบนหกครับผมเป็นเลขมีที่มาครับ ครับ เอามาเบิ่งให้กันในงวดนี้ครับ งวดนี้ครับพี่น้องเนาะครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งกันในงวดนี้ครับ เลขมีที่มาแม่สายพิณครับผมหนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดครับ ว่าหันให้หกวิ่งบนหก งวดนี้ให้วิ่งบนห้าเด้อครับผมครับ ให้วิ่งบนห้า สองตัวบนครับจริงๆเม็ดเดียวครับผมห้าศูนย์ครับแม่กันให้คือศูนย์เก้าเด้อครับผม ศูนย์เก้า ครับเม็ดเดียวห้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับ วิ่งบนห้า ครับสามตัวเก้าห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าแล้วก็ สามศูนย์เก้าครับผม ครับ เน้นเก้าห้าศูนย์ครับเอา แม่แถมพิเศษให้เลขความฝันเด้อครับผม ครับฝันเห็น อ่าคนรู้จักกันนี่ครับพี่น้องเนาะ พ่อสอเพิ่นสองห้าศูนย์เจ็ดครับผมหกสิบเอ็ดปีครับผมแม่มักสองห้าศูนย์เจ็ดนี่แหละครับผมครับ เอา ห้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะวิ่งบนห้าเด้อครับผมงวดนี้ เลขแม่สายพิณครับผม พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องว่าหัน วิ่งบนหกตัวเดียวครับผมเลขวิ่งตัวเดียวเข้ามา ยี่สิบงวดแล้วครับผมยี่สิบเอ็ดงวดแล้วครับผมงวดนี้ ครับแต่ว่าเอามาขึ้นเวทีครับนี่เป็นงวดที่สองครับผมงวดว่าหันเขาเด้อครับผมครับเห็นผลงานของแม่แล้วชัดเจนครับพี่น้องเนาะ ครับเข้าจริงครับผม เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกัน หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ลมหนาวก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับลมหนาวเริ่มมาแล้ว ครับ จักหน่อยก็รวงข้าวสีทองครับผมจักหน่อยนี่ ครับนี่ก็จะเริ่มแล้วครับ เริ่มออกห่วงแล้วครับ อีกประมาณ น่าจะต้นเดือนหน้าครับพี่น้องเนาะครับรวงข้าวสีทองแล้วก็ เกี่ยวเข่ากันครับผม ใส่รถเกี่ยวครับพี่น้องครับ มะม่วงก็เต็มอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ มามะม่วงไปตามเด้อครับผม น้อง เอฟ ซี นั่นครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ